สวัสดีค่ะ วันนี้ลองมาแก้โจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์บอกว่า무엇에 대한 이야기입니까แปลว่า เป็นเรื่องที่คุยกันเกี่ยวกับอะไร แกมมานี้นะคะ 에 대한 แปลว่าเกี่ยวกับนะ แล้วเขาบอกว่า 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오 보기 ตัวนี้นะคะ แปลว่าตัวอย่างนะ เขาบอกว่าให้เลือกข้อที่ถูกต้องเหมือนกับตัวอย่างนะคะ각 2점 อย่างละ 2 คะแนนนะ มาลองดูกันนะคะ 보기 อยู่ตรงนี้นะ ตัวอย่างบอกว่า 아버지는 의사입니다. 어머니는 은행원입니다. 아버지 แปลว่าคุณพ่อนะคะ ถ้าจะให้เป็นภาษาพูดมากกว่านี้ใช้คำว่า아빠เป็นภาษาเขียนมากกว่านี้หรือสุภาพมากกว่านี้นะคะ ทางการหน่อยก็จะเป็น아버지ถ้าจะให้สุภาพกว่านี้ก็จะใช้เป็น아버님นะคะอันนี้เป็นตระกูลพ่อเนาะ의사แปลว่าหมอนะคะ แกมมาคำนาม입니다ก็คือเป็นหรือคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ใช้กับคำนามเท่านั้นนะ เป็นหรือคือคำนามอันนั้นนะคะ ถ้าเป็นคำถามเป็นหรือคืออันนั้นใช่ไหม เราใช้입니까นะคะโอเคเนาะเขาบอกว่าคุณพ่อเป็นหมอ어머니แปลว่าแม่นะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ภาษาพูดหน่อยจะใช้엄마ถ้าจะให้เป็นทางการเป็นภาษาเขียนมากกว่านี้ก็จะใช้어머니ถ้าจะให้มากกว่านี้อีกก็จะใช้어머님โอเคเนาะคุณแม่เป็น은행원นะคะคำว่า은행แปลว่าธนาคาร บวกกับ직원ที่แปลว่าพนักงาน รวมกันเป็น은행원ก็คือพนักงานธนาคารโอเคเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเขาคุยกันเกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่ ตัวอย่างให้มาแล้วว่าตอบข้อ 2 부모 부ตัวนี้แปลว่าพ่อเป็นตัวภาษาจีนนะคะ เป็นฮันจา โมตัวนี้แปลว่าแม่รวมกันก็คือคุณพ่อคุณแม่ ส่วนมากเวลาเขาใช้เขาจะยกย่องเป็น부모님โอเคเนาะข้อที่ 1 주말แปลว่าสุดสัปดาห์ 주แปลว่าสัปดาห์ แล้วก็말แปลว่าปลายหรือสุด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับอันนี้เลยเนาะอันที่ 3 นะคะ병원นะแปลว่าโรงพยาบาลคำว่า병หรือ질병แปลว่าโรคอยู่แล้วนะคะนะอันที่ 4 오빠แปลว่าพี่ชาย แต่ว่าน้องสาวเรียกพี่ชายนะคะนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องเนาะอันนี้แถมให้นะคะ ในภาษาเกาหลีเนี่ย เวลาเราเรียกพี่สาวพี่ชายเขาจะแบ่งเพศนะ มาดูกันนะคะ น้องชายกับน้องสาวนะ น้องชายเรียกพี่สาวของเขาว่านูนา น้องสาวเรียกพี่สาวว่าออนนี่ ส่วนถ้าเป็นฝั่งนี้เป็นพี่ชายนะ น้องชายเรียกพี่ชายว่าฮยอง น้องสาวเรียกพี่ชายว่าโอปป้าโอเคนะคะ มาดูกันต่อ คราวนี้เราต้องมาลองแก้โจทย์เองแล้วนะ เขาบอกว่า 소금은 짭니다. 김치는 맵습니다. 소금แปลว่าเกลือ เกลือตัวนี้มาจาก 짜다 เค็ม เกลือเค็ม ส่วนคิมจิก็คือกิมจิเนาะ กิมจิเป็นยังไง 맵습니다 มาจาก 맵다 แปลว่าเผ็ด เพราะฉะนั้นน่าจะรู้เนาะ คุยกันเกี่ยวข้องกับรสชาติ คำว่ารสชาติคือ 맛 นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ตอบข้อ1เลยเนาะมาแถมนิดนึงเนาะ คำศัพท์นะคะ คำว่า 맛 แปลว่ารสชาติ เพราะฉะนั้น ถ้ามีรสชาติ 맛이 있다 맛이 있어요 อันนี้นะคะ หรือเราจะเขียนสั้นๆเป็น 맛있다 นี้ก็ได้นะคะ แปลว่าอร่อย ศัพท์คนเกาหลีถ้าไม่มีรสชาติ 맛이 없다 หรือเขียนติดกันเป็น 맛없다 แบบนี้นะคะ แปลว่าไม่อร่อย โอเคเนาะมาดูรสชาติกันนะคะ เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะ เค็ม เรียกว่า 짜다 เผ็ดเมื่อกี้เห็นไปแล้วเนาะ 맵다 หวาน เรียกว่า 달다 เปรี้ยว เรียกว่า 시다 โอเคเนาะ ขม เรียกว่า 쓰다 จืด เรียกว่า 싱겁다 โอเคนะคะพวกนี้ก็เป็นรสชาติที่ควรจะทราบไว้เนาะ มาดูข้ออื่นแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ 음식แปลว่าอาหารนะ โยรีหมายถึงการทำอาหารนะคะ หรือเป็นแบบอาหารก็ได้นะ ประเภทอาหารก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า โยรีฮาดา นะ โยรีฮาดาแปลว่าทำอาหาร โยรีปอบ พอบตัวนี้มาจากคำว่าพังบอบแปลว่าวิธี เพราะฉะนั้นโยรีปอบก็คือวิธีทำอาหารนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าโยริซาจะแปลว่าคนที่ทำอาหารก็คือพ่อครัวแม่ครัวเชฟนั่นแหละเนาะนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่าอาหารไทยอาหารเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่าแทกุกอึมชิกก็ได้นะ แทกุกโยรีก็ได้นะคะ อึมชิกโยรีพวกนี้เนาะเป็นอาหารมันได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้มาดูกันนะ เชโซหมายถึงผักนะคะ สามารถใช้คำว่ายัดแช่ก็ได้นะ แถมให้นะคะ ส่วนผลไม้ เรียกว่า ควาอิล โอเคเนาะมาดูกันนะคะ อีกข้อหนึ่งนะ 나는 서울에서 자랐습니다. 친구는 부산에서 자랐습니다.
ฉันทำอะไรที่โซล คนเกาหลีนะคะ เรียกว่าโซล คนไทยเรียกโซลเนาะ กรุงโซลนะคะ ฉัน เอซอ ตัวนี้เป็นตัวบ่งชี้สถานที่นะคะ แปลว่าที่ ฉันทำอะไรที่กรุงโซล ชาราดา แปลว่าเติบโตนะคะ ฉันโตที่กรุงโซล ชินกู แปลว่าเพื่อนนะ เพื่อนเติบโตที่ไหน เพื่อนโตที่ปูซาน คนไทยเรียกปูซานใช่ไหม แต่ภาษาเกาหลีออกเขียนเป็นปูซานนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเขาคุยกันเรื่องว่าโตที่ไหน เติบโตที่ไหน คุยกันเรื่องบ้านเกิดนะคะ คำว่าบ้านเกิดเรียกว่าโคยัง โอเคเนาะ โคยังคือบ้านเกิดนะ จริงๆ ถ้าเขาจะบอกว่าบ้านเกิดของฉันคืออะไร เขาก็บอกว่า เชโคยัง은 서울입니다 อย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ แต่ว่าเขาใช้คำว่าฉันเติบโตที่บ้านเกิดนะ ส่วนคำว่าเกิดนะคะ ใช้คำว่า แถวนาดานะ โอเคเนาะ ส่วนคำว่าวันเกิดนะคะ ใช้คำว่า เซงอิล แซงแปลว่าเกิดเป็นตัวจีนเป็นฮันจานะ แซงตัวนี้แปลว่าเกิดนะคะ อิลแปลว่าวัน อันนี้ก็เป็นตัวจีนเหมือนกันนะ โอเคนะคะมาลองดูกันว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ นาราแปลว่าประเทศ คาจกแปลว่าครอบครัว ชินกูเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเนาะ แปลว่าเพื่อนนะคะ แถมให้นะสำหรับแฟนนะคะ แฟนที่เป็นผู้ชายแฟนหนุ่มอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่านัมจาชินกู ก็คือคำว่าเพื่อนนั่นแหละ เหมือน boyfriend ในภาษาอังกฤษอะเนาะ เรียกสั้นๆว่าน้ำชินนะ ส่วนถ้าเป็นแฟนสาวนะคะ แฟนสาวนะ ก็จะเหมือน girlfriend ในภาษาอังกฤษเนาะ จะใช้คำว่ายอจ้าชินกูนะ เรียกสั้นๆว่ายอชิน คำว่านัมจาแปลว่าผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ชินกูก็คือเพื่อนเนาะ แฟนสาวเหมือนกันนะคะ ยอจาคำนี้นะคะ แปลว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะ โอเคเนาะ นะคะ ส่วนคำว่านาราคำนี้เป็นคำที่เห็นบ่อยจำไปเลยเนาะ แปลว่าประเทศนะคะ เช่นเราจะถามว่าคุณเป็นคนที่ไหนนะคะ เขาจะถามว่า 어느 나라 사람입니까 นะคะ 어느 ในที่นี้แปลว่าไหน ไหนแบบอันไหนอะนะคะ ให้เลือกแบบ which ในภาษาอังกฤษอะเนาะ นาราเมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะ แปลว่าประเทศนะคะ ซารามคำนี้แปลว่าคน อิมนิก้าตัวนี้กูบอกแล้วเนาะคืออีดานั่นแหละเป็นคือแต่เป็นรูปคำถามของเขานะคะ เวลาตอบเราก็ตอบได้เลยนะ เช่น ฉันเป็นคนไทย 저는 태국 사람입니다 แทกุกแปลว่าไทยนะคะ โอเคเนาะ